อุ้ย เห็นห่านบิน โอ้โห ห่านบิน ไอ สนามตรงเนี้ย มีเห็ดขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้ย นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้เลยค่ะ ยืนมองหาอีกเผื่อมี สวยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ กลัวเจ้าของเขา แต่เจ้าของเขาไม่กินหรอกค่ะ โห กอใหญ่ อุ้ยหล่นมาดอกหนึ่ง มันนั่งยองๆไม่ได้ค่ะ เอ๊ะ นี่ ได้มาแล้ว นี่ค่ะ ได้มาแล้ว นี่ Thank you so much Thank you นี่ค่ะ เฮ้ย ได้มาแล้ว บานแล้วด้วยค่ะ มองเข้าไปสนามไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าค่ะ Thank you so much โอ้ ดอกสวย พี่เขาจะ พี่เขาจอดรถรอค่ะ ก็เลย ต้องถือเห็ดเดินมาด้วย เดี๋ยวนะคะ หาทางข้าม หาทางข้ามถนนก่อนค่ะ โอ้ย ดูสิ มัน ข้ามถนน ข้ามถนน สวย ดอกสวย นี่ นี่ ดอกสวยไหมคะ สวยเลย อุ้ย อยู่บนนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ นี่ ดีใจนะเนี่ยค่ะ นี่ โอ้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดพิษแน่ค่ะ ปีนี้กระเจียวฝรั่งน้อยมากค่ะ น้อยจริงๆ เจอ beefsteak มันจะเป็นเห็ดคล้ายๆกับเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวที่ดิบๆสุกๆน่ะ เป็นดอกแรกของปีนี้ที่เจอแต่ไม่รู้ว่าแก่หรือยัง โห นี่ นี่ค่ะ ถ้าฉีกแล้วมันจะเป็นสีแดงๆ เหมือนกับเนื้อวัวเลย เป็นพวกโพลีพัวคือไม่มีกลีบใต้ดอก หูดอกใหญ่นะเนี่ย นี่ ป่านี้ยุงเยอะเยอะค่ะ ดอกใหญ่เลย นี่เป็นเห็ด beefsteak <laughs> ก็คือเป็นเห็ดเนื้อย่างนั่นแหละค่ะ ดอกนี้สวยเป็น เป็นดอกสวยดอกแรกที่ที่ได้ที่เก็บมา ที่เก็บมาไม่มีดอกโตขนาดนี้ พี่ที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขาบอกว่าอยากอยากเอาไว้ชิม ก็เลยว่าพี่ต้องชิมนะคะ ไม่ใช่พี่เอามาทิ้งนะ เพราะอุตส่าห์มาให้เห็นแล้ว พี่พี่เอาแค่ไหน หนูจะฉีกเลย
ฉีกไว้ให้ไหนก็ได้นั่นน่ะ
ไม่พี่ต้องบอกสิฮะ เอาคนละครึ่งไหมงั้นน่ะ
เอองั้นก็ได้แล้วจะ
พี่ห้ามทิ้งนะคะ
ไม่ทิ้ง
เขามาให้เรากินแล้วอ่ะเขา
สวยเนาะ
สวยไหมพี่ว่า
อืม
beefsteak
อือ
เป็นเห็ด
ที่มัน
เนื้อสเต็กค่ะสวย
อืม อืม
ถ้าหากอ่อนๆเขาจะเป็นสีออกบานเย็นไง
อืม
พี่จำได้ไหม
นี่ยังอ่อนอยู่ใช่ไหม
นี่เขาแก่แล้ว
เหรอนึกว่า
ก็พี่จำได้ไหมปีที่แล้วที่ดอกอ่อนๆมันจะเป็นสีบานเย็นนะคะ
อ่าฮะ
แล้วพอตอนหลังหนูบอกพี่ไปดูให้หนูอีกที พี่บอกมันเน่าแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้เขาแก่แล้วสีเขาเลยเป็นแบบนี้
ดอกใหญ่นะ
สีเหมือนเนื้อไหมพี่ว่า
ทุกที่ใช่ไม่เคยเห็นดอกใหญ่เคยเห็นที่เขาก่อนนะเห็นดอกเล็กนิด
แต่หนูกลัวพี่จะเอาเขาทิ้งกลัวพี่เขาเนี่ยค่ะ
ไม่ทิ้งหรอก
เอามีดก่อนดีกว่า เอามีด แค่จะหยิบมีด พี่ดึงปอกทีค่ะ
เดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอา
นี่นี่พี่ดู พี่ดู
อ่าไม่ต้องครึ่งไม่เป็นไรหรอก
โถก็ได้หั่นแล้วนี่ไงคะเหมือนเนื้อไหม
เออ หอมมาดูนะ
พี่ว่าเหมือนเนื้อไหม
อืม
เอาพี่จะดมก็ดม เป็นยังไงคะ
อืมโอเคโอเค วางไว้ตรงนี้ละเดี๋ยวกลับมาวาง
โอ้โห ดูเหมือนเนื้อเลยค่ะ นี่
อืม
มันจะเป็นเหมือนเนื้อ
อืมอืม
ยังไงขอร้องพี่อย่าทิ้งนะคะ
ก็ปลอดถึงมือเธอ
พี่อย่าทิ้ง หนูเสียดายเขาอุตส่าห์มาเกิดให้เราให้เจอ
ให้เราชม
ให้เราได้เห็นไปเก็บเข้ามาแล้วพี่ทิ้งหนูเสียดายมาก
อืมเอาวางไว้ตรงนี้อ่ะ
เพราะหลายครั้งถามว่าพี่กินยัง อุ้ยพี่ลืม
เนี่ยวางตรงนี้
นี่นะคะ
พอเดี๋ยวกลับมาอย่าลืมปอกล่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ไปเอากับข้าวก่อน
เนี่ยเหมือนเนื้อ เหมือนเนื้อวัว พี่เอาชิ้นใหญ่ไว้ไหม
ไม่เอาเอาชิ้นเล็กเดี๋ยว
อุตส่าห์เดินมาเจอในป่านั้นเมื่อกี้ที่ไปดูค่ะ ไม่มีเห็ดเลย เดินเดินบนออกมามาเจอเขาพอดีเลยเนี่ย เหมือนเนื้อไหมคะ เนี่ยเป็นบีฟสเต็ก เนื้อก็เหมือนเนื้อเลย นี่ เหมือนเนื้อวัวเลยค่ะ โอ้โห ดีใจที่ได้ดอกนี้ดอกใหญ่ ต้องไปดูในคลิปของฝรั่งก่อนว่าเขาเอาไปทำอะไรกิน แต่กินได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่เห็ดพิษนะคะ ว้าย เนี่ย เหมือนเนื้อวัวเลยอ่ะ มาถึงที่พักแล้ว ก็จัดแจงเอาเห็ดช่อนี้ออก ตอนที่เก็บเนี่ยค่ะต้องรีบๆ เพราะว่าพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกัน พี่เขารีบนะคะ พี่เขารีบก็เลยต้องรีบๆ ดีนะที่ที่ดึงมาได้แบบนี้ ดอกเห็ดไม่หลุด หลุดไปแค่ดอกเดียวก็เก็บมาแล้ว เมื่อปีที่แล้วที่สนามหลังบ้านหลังนี้นะคะ มันจะมีสีนี้ละค่ะ ที่ไปเก็บที่สนามเขามา ถ้าจำไม่ผิดเก็บมาสาม สามช่อ สวย สวยกว่านี้อีกนะคะ โป๊ะที่กำลังจะมาจอดเทียบท่าอยู่ตรงนั้น จะสังเกตเห็นผู้โดยสารขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าของโป๊ะ เพราะมันชมวิวมันจะสวยค่ะ แล้วที่สนามนะคะ คนเยอะ ไม่ว่าตรงจุดไหน ฝั่งแม่น้ำอีสต์คนเยอะ แล้วดูฝั่งแมนฮัตตัน ตึก Empire State ไหนลองซูมนะคะ นี่ นี่ Empire State สวย ถ้าหากไปยืนอยู่บนตึกสูงๆนะคะ ชั้นที่สามสิบก็ยัง ยังดี จะมองเห็นวิวแมนฮัตตันสวยมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังลับฟ้า วิวสวยฝั่งแมนฮัตตันค่ะ ไม่มีสกูตเตอร์ มีแต่เรือลำนั้น Honey Mushroom Ringless Honey Mushroom คือเห็ดน้ำผึ้งที่ไม่มีห่วงใต้ดอกเนี่ยค่ะ เขาจะเกิดในลักษณะแบบนี้ มันจะมีสีน้ำตาล แล้วก็สีเหลือง แล้วก็จะมีสีขาว ส่วนมากสีขาวนั้นไม่ค่อยเจอ แต่สีเหลืองเนี่ยจะอร่อย แล้วก็ทนกว่าสีน้ำตาลนะคะ ชอบมากเลย ยังดีนะที่วันนี้ไปเจอ ปีเนี้ยเห็ดชนิดเนี้ยบานเร็วมากค่ะ แก่เร็วมากๆเลยอ่ะ ดูสิ น่ากิน คราวนี้ก็สักประมาณเดือนหน้าค่ะ เดือนตุลา มันก็จะเป็น Honey Mushroom แบบที่มีห่วงใต้ดอก อันนั้นมันจะเป็นดอกใหญ่ๆ แล้วขาใหญ่ๆไงคะ นั่นก็ โอ้โห ขอให้มีเยอะๆเถอะปีนี้ เดือนหน้าก็จะมี เนี่ยค่ะ ปลายเดือนนี้ก็จะมี Hen of the Wood ก็คือเห็ดแม่ไก่ และ Honey Mushroom โหวิวสวยจังเลย ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่ไม่ชอบชมวิวนะคะ มันสวยจริงๆ ชอบมา ชอบมาเดินดูวิว ยืนดูวิว ตรงนี้มันจะสวย มันจะดีกว่าลงไปเดินข้างล่างโอ้ข้างล่างคนเยอะมาก ว่าจะจูงหมาน้อยลงไปเดิน ไม่ไม่ไม่กล้าเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะ เยอะเกิน คราวนี้ก็ จะตัด จะเด็ดขาเห็ดแล้วนะคะ แฟลชเปิดได้ไงเนี่ย ขอลาเวนเดอร์หน่อยนะคะ ลาเวนเดอร์ เอาไปกิ่งเดียว แล้วค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ ยังมีอยู่อีกเยอะ Empire State ข้างหลังฟ้าเขาสีสวยจังเลย ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเปิดไฟสีอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เห็นแค่เป็นสีขาวๆ นี่เป็นองค์การสหประชาชาติ อันนี้เป็นตึกทรัมป์นะคะ แล้วตรงนี้เป็นโบสถ์ที่เป็นทางเนี่ยค่ะทางทางซ้ายมือนะคะ ไม่ใช่อันสูงๆนะคะ